ไปปล่อยมือได้เลย
ยิ้มทีนึง
อ่ะ โอเค
มาเข้านอนบอก
โอเคผมได้แล้ว
อะไรนะ
พี่บอกอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเขาบอกอันนี้คือโกเมส
อ๋อ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
พ่อชื่ออะไร
อดัม family ใช่เพราะว่ามันมีหน้าเยอะกว่าลูกไงหน้าใหญ่
นั่งก่อนแล้วนะถึงให้
พี่เลี้ยงเด็กนะคะพวกเราต้องเป็นสิบแปดมงกุฎ
มิตรเหรอ
จำได้ไหมอ่ะ
มามี
ยังจำได้ไหม
มามี
อืม
เวนเดย์หิวเป็นไฟ ใช่เพราะว่ามันมีหน้าเยอะกว่าลูกไงหน้าใหญ่ มันก็เลยต้องใช้เวลานาน ลูกมีลูกมีรูปยังให้นกรให้นกรเอารูปลูกมาให้ดูซิของลูกต้องแต่งยังไง ลูกต้องให้ความร่วมมือนิดนึงลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินช็อกโกแลต นั่งก่อนแล้วนะถึงให้
พี่เลี้ยงเด็กนะคะพวกเราต้องเป็นสิบแปดมงกุฎ
มิตรเหรอเป็นมิตรก่อน
หลอกล่อ เดี๋ยวต้องให้ให้ให้พี่แนนนี่ให้พี่แนน
เราจะได้ไปไหนเลยก็ตกแต่งแต่งไหม
เป็นไงครับ ไปหาชุดมา
แหมไม่เตรียมตัวเลย
เอาสดๆเลยไง
กระชั้นชิดเกิน
ทำไมอ่ะ หาชุดเหรอเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไร
ต้องเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเป็นคนทำต้องเหมือนไง ไม่เหมือนไม่ได้มันต้องเป๊ะมันต้องร้อยไง เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอชม
นี่ก็ปูลงชุดเราตั้งนานแล้วนี่ก็ปูลงตั้งหนึ่งสองเอ๊ะ
อันนี้สั่งเลยหรือไม่มี
เนี่ยเหรอ
ตัดเลยนะคะอันนี้ตัดเอานะคะ
มันเดิน
อันนี้เราต้องใช้หลายปีเลย
มันเดินหาซื้อแล้วมันไม่ได้
บอกว่าให้ใช้หลายทีได้
แต่ทุกปีเลยต้องเป็นแบบเป็นแอด
ครอบครัวนี้ตลอดไปเนี่ยเหรอ
อุ้ยแต่เนื้อขาวขาวแบบขาวมาก
ยิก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 
อ่ะพี่แนน
เหมือนกำนันนะไป ตัวพ่อชื่ออะไร
อดัม family
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
แอลลี่ใส่วิกด้วยก็ชอบไหม
ชอบชอบมาก
อันนี้เดิน
ไปยุกยิกยุกยิก
อันนี้เดินเข้ามาจะจำป่าได้
ฮะ
เบบี้เบบี้ไปแต่งหน้าก่อนค่ะพี่โจ้กำลัง
อ้าวทำไมอ่ะอันนี้อันนี้คืออ่านเหรอ
ลูกน่ารักมากเลย
อันนี้ของแอลลี่
แดนแดนบีไมแฮ
เป็นอะไรมาโดนอะไรมา
แดนลูกกำลังมองแบบนี้ว่าใครอ่ะ
จำได้ไหมอ่ะ
มามี
มึงจำได้ไหม
มามี
อุ้ย
ไม่ให้อุ้มอ่ะจำเราไม่ได้อ่ะ
หรอ
มามีมัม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 มามีมีขนม
ให้คุณอุ้ม
จำได้ไหมอ่ะอุ้มใหม่
กระดาษดีต้องให้ไปดูโซให้ไปดูว่าเขาทำ
อ่ะลองดูเลย
ดูดิเดี๋ยวดูนะนี่มา
อ่ะเดี๋ยวดีดิ
ได้ดี
เอาตกลงไม่ได้ขับส่งนี่
แต่ดีเป็นไรนะลูก
พี่นานมาก
ใส่ใส่ถุงเท้า
ทาตานิดนึงนะ นะคะแล้วก็ทาปากเนาะ
มันไม่มีขนมมัมมัมนะเอาป่ะ ไปไปกินขนม
Daddy Daddy Daddy
น่ากลัวกว่าเดิมอีก
ไม่รู้หรอกอันไหนน่ากลัวไม่รู้หรอก แค่งง
น่ากลัวกว่าเดิมอีกเพราะพี่กระบูลูกไม่เล่นด้วยทุกทีเขาจะเล่นด้วยนะ มองทุกคนเขาจะมองทุกคน
จำไม่ได้
Daddy Mommy Daddy
มอง เฮ้ย
นี่ไม่เอาเรา
Daddy อยู่นี่ Daddy เด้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  เด้เด้เด้
ติดขนมหวานไม่เป็นเกิดจากอันนี้แหละนึกออกแล้วที่แอลลี่อ่ะเกิดจากการไปทำงาน
แล้วก็เป็น
แล้วเรา
เริ่มแบบนี้เริ่มแบบนี้ เอาไอ้ติมแปะแปะแปะปากเลยเอาไอ้ติมแปะปาก เอาแมงก็แปะปาก
เดี๋ยวนะให้นะนะ
แอนไปแล้ว
ให้นะเดี๋ยวก่อนให้นะแต่งนิดนึง
อยากจะเปิดเพลงตอนเวนเซเข้า
เข้านอนบอก
โอเคผมได้แล้ว
No, this is a Gomez.
อะไรนะ
พี่บอกอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเขาบอกอันนี้มันคือโกเมส
อ่าใช่ป่าต้องแสดงทีหน้า พี่แมมไม่มองกล้องเลย
อ๋อทำได้
ไปปล่อยมือได้เลยพี่
ยิ้มทีนึง
โอเค
อืม
เวนเดย์หิวนะเวนเดย์หิวเฟรนช์ฟราย ไม่ได้กินหลายวันไม่ได้กินหลายวัน
ผมให้กินฉ่ำเลยนะ
กูไม่กับเวนเดย์
กินฉ่ำเลยนะ
มาลูกมา ขาหมูอร่อยมาก
Which one you want, Ali?
มันมีคิดว่ามันจะกลับไปกินโปรตีนแต่ว่าน่าจะไม่รอดแล้ว เสร็จอันนี้
วันนี้กิน fat ไปเลยค่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรา fat ไปเลยค่ะ